สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พัสมอลคลินิกนะคะสาถานรคอนกระถงค่ะอันนี้ก็คือพี่ฟูจินะคะ,ว,คะวันนี้วันนี้พี่ฟูจินะคะจะมาเสริมหน้าอกกับเรานะคะนี่อี่ห้องเมนเตอร์ขนาด 500cc เลยนี่นะคะ่ะใหญ่มากๆค่ะวันนี้พี่ฟูจิอ่าทำไมถึงอยากเสริมหน้าอกหรอคะ อยากมั่นใจค่ะมีใส่โซฟาเราก็มีร้องอกชัดอยากมีเนื้อชัดขึ้นด้วย<ช>เนาะแล้วก็ทําไมถึงเลือกทำที่พัสมุนล่ะคะเลือกมานานค่ะเลือกอเือหลายที่ด้วยกว่าจะลงตัวมาถึงที่นี่ค่ะที่นี่ทําสวยมากดูรีวิวมาเยอะค่ะออศึกษามานานไหมคะกว่าแบบเจะตัดสินใจเลือกที่นี่ศึกษาหมอเป็นปีแล้วค่ะ เป็นปีเลยใช่ใช่ของมีผู้จีจจงมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะใช่คะ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว,ลวก็ได้ทําวันนี้ค่ะเพราะว่าก่อนสิงปีด้วยแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ่ยตื่นเต้น้าพในหัวเราคิดยังไงบ้างแบบการทําลงรู้สึกว่าน่กกากลัวไหมมันก็น่าจะตึงนิดนึง ค่ะแต่ที่นี่คือแบบไม่ต้องกังวลเลยค่ะพี่ฟูจิก็คือที่เรานะคะจะใช้เทคนิคยาสลบนะคะก็คือตื่นมาก็คือมีหน้าอกเลยใช่แล้วก็พักฟื้นไม่นานค่ะเราก็สามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันได้เลยนะคะอันนี้พี่ฟูจิอยู่แถวไหนปะหพวทะลาค่ะอยู่แค่นี้เองอยู่ใกล้ๆอันนี้เราก็สามารถเดินทางสะดวกเนาะใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดู หลังทำของพี่ฟูจิอีกหนึ่งเดือนกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหนเนาะก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเสริมหน้าอกหน้าอกหน้าใจหรือหัตถกรรมตึกอื่นๆนะคะก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ข่าแนะนำอยู่นะคะสำหรับวันนี้พี่ฟูจิมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่สนใจจะเสริมหน้าอกไหมแบบเราเจอมากับการให้บริการแล้วก็การให้คำปรึกษากับคุณหมอ ก็ถ้าใครเังเลวอยู่ก็ให้มาปรึกษาคุณหมอค่ะเพราะว่าพนักง,งานที่นี่ก็ดูแลดีค่ะต้อนรับดีแล้วก็ให้คําปรึกษาดีมากค่ะค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ฟูจิมากๆเลยที่ <Yeah. S 1> แบบว่าสละเวลามาไลฟ์กับเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ